อันนี้คือลีลายูทูบเบอร์น้องใหม่มาแรง
อันนี้ผ้าม่านก็ของพี่มะละกอได้เนี่ยหน้าหลังซ้ายขวา
ครับ อันนี้ก็ผู้สนับสนุนคือ
พี่มะละกอ
พี่มะละกอนะครับ
พี่มะละกออะไร ชาอะไร
พี่มะละกอ Channel
ชาแนล
มันไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์อย่างสูงเลยครับ
ฝนมาแล้วก็บัง
ในเวลา หน้านี้ หน้าฝน
ฝนห้ามดอกบังม่วง
ครับ
นี่ไงผลของการไม่มีเมียน่ะพี่ดำ ฮะ
มันมีไม่มีมันมาอะไรอะไรอีกดี พี่นัทนี่
นะ FC เราดู
โอ้ยมายังไงกะหาแต่เรื่องตอดนิดตอดหน่อยก็เอา
นะโอ้ยนี่ยูทูบเบอร์
โอ้ยจะเหม็นมืดเห็นเนาะ
เบื้องหลังยูทูบเบอร์ FC
นี่ครับ ต้องขอโทษต้อง ขออภัยไว้นะที่นี่ด้วยที่ กล่าวคำสุภาพหรือว่าอะไรยังไงนะครับเมื่อกี้นี้
อย่าเขาล้วน
ผมก็ไม่
อย่าเขาล้วน
บ่ได้เจตนาแต่ว่า
ตั้งใจนิด
แมงวันแมงหวี่มาตอมหูแล้วเอา เฮ็ดให้ปากห้อยหน่อยๆก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี่ด้วยนะครับ เป็นไรก็จะซ่านะครับ จะซ่าผมเลยครับ ป้าเบิ่งถึงว่านี่ก็โอ้ยท่านได้มาอยู่นี่คือทั้งที่ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เป็นยังไงครับเดี๋ยวครับขออนุญาต
เราอย่าบ่นเขานะเราจะแอบดูเบื้องหลังการทำงานเขานะสิ
ขยายให้เบิ่งอีกครับนี่ หมอกคักๆครับ บ่ต้องซีเรียสครับแต่ว่าอยากสั้นๆในจังนั้นก็ผมก็ ขอโทษทีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ คนที่กดไลค์ให้
ทุสสัตกดไลค์
กดไลค์ให้ผมก็
พ่อแม่นกดไลค์
ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ถึงแม้มันสิเร็วหรือช้าก็คือว่า ทุกกำลังใจก็ มีความ สำคัญกับผมหลายครับ ถึงแม้ที่ ไล่ได้ช้าหรือว่าไล่ได้เร็วก็ยังบอกครบยอดผมก็เป็นปลื้มขนาดครับเดี๋ยวนี้ ในแหงในแหง ก็มีFC ที่เข้าไปดันไปซอย โดยที่ความรู้สึกดีๆของ FC มีเฮาเขาให้ใจเฮาแล้วก็
FC ดู ถ้าธรรมดาเขาไม่ถ่ายนะคะคลิปเนาะ
ถ้าที่เฮ็ดอย่าง
ต้องกอดเสาไว้หนึ่งอันนะ
ออกมาก็
FC นะ
ผมก็ต้อง คิดแน่สักเล็กสักหน่อยนะครับ
ต้องกอดเสา โอ้บ้านเราหลังคารอดแล้วนะ FC
ก็ขอบคุณหลายครับท่านที่
น้ำฝนไม่หันนินเลยนะ
กดติดตาม
นั่นดูลีลาพี่ดำก่อนนะ FC นะ
กดไลค์ให้พร้อม
นะต้องให้เขาใช้สมาธิก่อนนะ
แล้วก็ทั้งแชร์ทั้งไอ้
นะให้เขาทำตามบทไปนะ
คอมเมนต์ให้พร้อม
FC นะ
กราบขอบคุณ
เดี๋ยวจะไม่จบ8 นาที
FC ที่ แชร์ให้ไลค์ให้แล้วก็ คอมเมนต์ให้ ดันให้
นั่นลีลา มีลูกอ้อนมีลูกอ้อน
ไปทางใดมาทางใดก็จะให้มีแต่
ลูกอ้อน
อย่าให้ มีความยากความลำบากเด้อไปทางใดก็จะให้มีแต่คนหักคนแพงเนาะครับ
นั่นมีลูกอ้อนมีลูกอ้อน
สาธุ
จ้านั่นมีสาธุพร้อมวันนี้เข้าวัดยังก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> วันนี้วันพระ
ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
จบคลิป
จะเบิ่ง ภาพที่บรรยากาศดีๆนะครับภาพที่บรรยากาศอันนอนเหยียดขลาดดีๆเบ่งเรื่องอยู่จังที
อยากอะไรอย่างเงี้ย
เบิ่งมาเบ่งเรื่องอยู่ที
โอ้มันสบาย
เบิ่งดูพี่เพชรยิ้มดู
นี่
นั่น พี่เพชรนั่นเป็นตาหักอันนี้แล้วเบ่งเรื่องอยู่
พี่ดำรู้
กะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเบ่งัเรื่อง
ไหม คร บ พี่จะครับ เป็นไงล่ะนี่ผลงานฝีมือพี่ดำ ฝนไม่หัวแล้ว
อะไร
นี่รางน้ำฝน ไม่หัว
ไม่ใช่ฝีมือผม
ฝีมือใคร
ก็ฝีมือช่างเขาติดรางน้ำฝนนั่นแหละ
เฮ้ย อันนี้พี่ดำทำไม่ใช่บ่
ผมทำแต่แป้นลมมันอัดก็ทำก็
เอาหันหน้ามาทางหนูนี่ขอบคุณพี่มะละกออย่างเป็นทางการหน่อยนี่เอาเมื่อกี้ไม่เห็นหน้าเอา เขาให้มา500 บาทสมทบทุน ไว้ดำรงชีพเอานั่งโอ้ยต้องนั่งอีกโอ้ยโอ้ยนั่งพับเพียบโอ้ยว่าต้องยกมือ
ก็ กราบ ขอบพระคุณ คุณพี่มะละกอชาแนลคนสวยด้วยนะครับ
ครับ
ที่ช่วงนี้ผมจำเป็นที่จะต้องการซื้ออะไรก็ขอบคุณมากครับถูกช่วงพอดีครับ
โอ้ยนะ
เลิฟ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 ครับ
ถ้าทางที่ดีก็โอนซะอีก1,000
โอ้ยพอแล้วพอแล้วล่ะ แค่นี้ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วเอายำ
นี่พี่ดำหนูเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ต้องมานู่นนี่นั่นนะโอ้ย
นี่หนูให้ตัวนี้พี่ดำมาไหมเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวยังมีไปพูดไปตรงไปต่อโอ้ย
เอา
แต่แค่นี้ก็
เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยว
อายพี่มะละกอ
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าอันนี้ ได้หนึ่งแล้วจะเอาสองได้สองเอาสามเอาสี่เอาห้าหก
โอ้ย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 รู้จักเตรียมตัวโอ้ยพี่ดำอย่าตีหนูแรงพี่ดำรู้ไหมหนูเป็นอะไรเนี่ย หนูโดนไรไก่มันกัดมารู้ไหมเต็มตัวเลยรู้ไหม แม่งให้ไก่มันกัดเด้
ไปนอนเมื่อไหร่ไปนอนห้างมันหรอ
โอ้โหพี่ดำเอ้ยพี่ดำอยากให้มึงดูเนี่ยข้างหลังเนี่ยเละเนี่ยพี่ดำดูได้แต่ข้างหลังเด่น
คือไม่ดูหรอก
เต็มคัน
มันเพราะว่าไอ้
ฮะ
ให้ไก่นี่
มันเป็นอย่าง
เอาใบตะไคร้เด้อ
เออ
มาใส่
เออนั่นสินะ เขามาผู้ชายคนนี้มาท่ามกลางสายฝน เขามาท่ามกลางพายุฝน เขามีอะไรกับฟ้าฝน เอ้ยเขาหายไป 3-4วัน
อย่ามาหาเรื่อง
อย่ามาหาเรื่องอี
ทีแรกว่าที่ผมมาบอกแต่เมื่อวานนี่บ่สั้นก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยยังบ่ยอมอีกยังบ่ยอม ยังบ่ยอมอีกบ่แล้วมันมาเล่นอีก ฉันมันเอาขับรถมาเอาแน่ว่ะ
เออ
ผมสิเมื่อเองดอกว่ะ
บอ
บ่
ถ้าพี่ดำไม่ขับรถมาหนูก็จะบ่ได้คลิปเข้าใจบ่เข้าใจบ่แล้วจะให้หนูไปหนู
มันไม่ได้เกี่ยวหรือคลิปนะผมเอามา แต่ว่าไอ้ขอร้องไอ้ย้ำเห็นงานน่ะ เออ
เดี๋ยว
เออเวลาพักนะเออว่าไปอีกอย่าง
เออแล้วพักมากี่วันแล้ว
มันบ่แมนเวลาไอ้ relax ทำงานแล้วแล้วเหนื่อยแล้ว relax เออได้อยู่
relax แปลว่าอะไรมู relax
พักผ่อน
โอ้โอ้ภาษาอังกฤษก็มา FC อันนี้ก็พี่นัทยังไม่ได้ไลฟ์สดเด้อ FC เด้ออุ้ยไอ้กองนี้เปียกเลย เชื่อหนูเด้
แต่ว่าก็บ่แม่นที่จะ เท่าไหร่
เท่าไหร่ล่ะเท่าไหร่
700 800ก็ค่อย เพราะว่า FC ผมรถเบิ่งรถโอ้เขาแชร์ให้ ผมไปไอ้ประเทศอันนั้นของอันคุณแม่หมี ไปอ้าวนี่เลยก็ช่อง <laughs> ดำมีไอ้ผู้ใดเนาะไอ้ช่องแม่หมี
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ8 นาทีแล้วพอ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 8 นาทีแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันหลังไมค์8 นาทีแล้ว ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ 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 โอ้ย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 ขลนเด้ขลนหลายเด้